เจอม้าครับเจอม้าไม้ครับโอ้แวะเล่นก่อน มา ไม่พอใจเจออีกคันหนึ่งครับ เปลี่ยนใจง่ายเหลือเกินครับมาแล้วเพื่อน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  มาเลยเดี๋ยวจะเอาพี่สิงโตครับพี่สิงโตก็อยู่ข้างๆฮะ สิงโตไหมฮะ เอาละครับเอาสิงโตแล้วฮะโอ้ คนนี้ทำไมชอบเปลี่ยนใจง่ายจังเลยเนี่ย สิงโตมาแล้ว อ้าวเห็นเพื่อนวิ่งมาก็เลยจะไปต่อละไปวิ่งไหนดี ไอ้เอ้ครับตรงนั้นคือมันโยกได้นะมาโยกโยกได้นะลูก นี่เล่นมาโยกครับ มาโยกกลับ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 ไหนมาโยก ขึ้นเป็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวพ่อจับขึ้นไหม ขึ้นได้ไหมครับ โยกโยกเลย ครับสำหรับด่านนี้นะครับคือร้านขายขนมหวานครับ ร้านขายขนมหวานน้องไอเอลครับมีขายเค้กเต็มเลย โอ้โหเค้กนานาชนิด โอ้แม่ค้าขายอะไรอยู่ครับกำลังทำเค้กอยู่ครับเอาหล่นแล้ว เค้กอะไรทำไมหล่นนะช่วยให้ลูกค้าช่วยเก็บไหมครับเนี่ย พ่อค้านะครับ กำลังทำเค้กให้เราครับนี่ทำหล่น เรามาดูด้านในดีกว่าครับโอ้โหหลังร้านนี่เละมากนะฮะ ไหนดูของเขาบ้างสิ ของเขาเยอะนะครับร้านนี้มีฟุตเค้ก คัสตาร์ดฟุตเค้กครีมชีสเค้กโอ้ ของเยอะครับ มันจะเลือกอะไรดีเลยเนี่ย พ่อค้าเขาก็กำลัง มุ่งมั่นที่จะทำเค้กครับแต่รู้สึกมันจะเละๆยังไงไม่รู้นะครับ นี่มีทั้งอะไรเนี่ย มีมะนาวด้วย มีมะนาวด้วยมีสตรอเบอรี่ด้วย นี่ครับสตรอเบอรี่นี่สตรอเบอรี่โอ้โหสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ ถึงไหนแล้วครับ ทำอะไรได้บ้างแล้วเนี่ยเค้กเนี่ยโอ้มีหนีบสตรอเบอรี่มาโชว์พ่อด้วยไหน ได้ไหมเนี่ยจะได้กินไหมเนี่ย จะได้หม่ำไหมเนี่ยสตรอเบอรี่ โอ้นึกว่าจะกินกินไม่ได้นะครับนี่ของเล่นนะฮะสตรอเบอรี่หล่นแล้วนี่อยู่ไหน โอ้น่ากินจังเลยทำเป็นไอศครีมสตรอเบอรี่ครับโอ้โห พ่อค้าของเราภูมิใจเสนอสตรอเบอรี่กับมะนาวไหนมะนาวใส่มะนาวด้วยไหมครับ ผสมกับมะนาวไหมสตรอเบอรี่ใส่ลูกเดียวเหรอครับ นี่ได้สตรอเบอรี่มา3ลูกแล้วครับ ใส่มะนาวด้วย นี่อะไรเนี่ย ฮะ กีวีใช่ไหมครับ ใส่กีวีด้วยเหรอครับ กีวีขอบคุณครับพอแล้วครับอย่าไปเล่นด่านอื่นกันดีกว่า ไปเป็น เจ้าของร้านอื่นกันดีกว่าเนาะบายพอแล้วคิดตังค์แล้วครับ ร้านนี้นะครับคือร้านแฮมเบอร์เกอร์ช็อปนะครับพ่อค้าหายไปไหนแล้ว พ่อค้าสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้พ่อค้านิ่งเลยทำอะไรอยู่เนี่ย กำลังทำพวกอะไรเนี่ย แฮมเหรอฮะ กำลังเลือกแฮมอยู่ฮะ ไหนมีเฟรนช์ฟรายไหมครับขอดูเฟรนช์ฟรายหน่อยครับ พ่อค้าครับ ครับเรากำลังอยู่กับ ร้านแฮมเบอร์เกอร์นะครับเนี่ยก็ยังพ่อค้าเขาก็ยังสาละวนกับการ ปรุงแฮมเบอร์เกอร์ให้เราอยู่ครับตอนนี้ทำอะไรทำเห็ดนะฮะ โอ้มีเห็ดด้วยฮะ แกะเห็ดอยู่ครับ มีขายเฟรนช์ฟรายด้วยนะครับ นี่เฟรนช์ฟรายก็มีนะฮะแฮมเบอร์เกอร์ก็มี อ้าวหล่นหมดแล้ว มีน้ำด้วยครับขายน้ำอะไรขายเป๊ปซี่เหรอ หรือขายน้ำอะไรครับ น้ำเปล่าก็มีนี่น้ำเปล่าก็มี ไม่ใช่มีแค่เป๊ปซี่นะครับร้านนี้น้ำเปล่าก็มีนะ มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยมีเห็ด มีเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายโอเค นี่โอ้ เฟรนช์ฟรายกี่อันเนี่ย3 อัน 4 อัน ร้านนี้ขายดีมาก อ้าวหล่นหมดแล้วครับ เดี๋ยวมาช่วยพ่อค้าคิดตังค์สิครับเนี่ยโอ้ วันนี้ขายดีต้องคิดตังค์ ให้ถูกนะเดี๋ยวขาดทุนนะ นี่ครับเปิดแล้ว นี่โอ้ไหนขอดูตังค์พ่อค้าหน่อย พยายามให้เราดูด้วยไหนขอดูหน่อยยูตังค์เยอะเนี่ย ตังค์เยอะจัง เดี๋ยวเสร็จจากร้าน เบอร์เกอร์แล้วเดี๋ยวจะไปที่ร้านไหนกันต่อดี ป้า ไปต่อร้านอื่นกันดีกว่า เนี่ยแอบมาหนี เล่นรถมาโยกกันนะฮะ ป้าเดี๋ยวจะไปร้านไอติมกันดีกว่า ไปเล่นร้านไอติมกันดีกว่าหนุ่มกับร้านไอติมไอศครีมเดี๋ยวไปอยู่ร้านไอติมกันดีกว่าครับ ไอศครีม ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ร้านไอศครีมนะครับร้านไอติมนะครับของพ่อค้าแซ่บนะครับ พ่อค้าหรือแม่ค้าเนี่ยแม่ค้าไอเอลครับ เป็นไงบ้างครับไอติม ขายดีไหมครับวันนี้ โอ้ยไอติมโคนครับไอติมโคน โอ้ ขายแพงไหมเนี่ย ไอติมโคนไหนไอติมโคน ทำยังไงเนี่ยคิดตังค์แล้วเหรอครับเอาอันนี้ได้ไหมฮะอยากกิน ขอบคุณครับ คิดตังค์มาเลยพร้อมจ่าย ไหนกี่บาทครับ ดูพ่อค้าของเรายุ่งมากเลยฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันร้านอื่นกันนะครับมันร้านไอติมนี่มีไอติมเยอะนะแอบดูหลังร้าน นี่หลังร้านเขามีไอติมให้เลือกเพียบเลยครับนี่ วานิลาก็มีสตรอเบอรี่ก็มีฮะเยอะแยะไปหมดเลย นี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่ซูชิบาร์ครับร้านขายซูชินะครับ ตอนนี้ไม่เปลี่ยนเสื้อแล้วครับ ขายแบบใส่เสื้อธรรมดาเลยนะฮะนี่ แต่มีสาหร่ายด้วยสาหร่ายไข่กุ้งเหรอเนี่ย โอ้น่ากินจังเลยครับไหนมีอะไรบ้างเนี่ย ในร้านนะครับมี ไข่หวานด้วยมีไข่หวานด้วยอะไรสาหร่าย นี่มีไข่หวานด้วยครับเห็นไหมไข่หวาน มีกุ้งด้วยครับ ตอนนี้กำลังชงชาครับ ชงชาไปเสิร์ฟลูกค้าครับ กรีนที โอ้พ่อค้านี่สารวนมากครับ ไหนซูชิล่ะครับมีแต่ชาเหรอฮะ ซูชิมาแล้วนี่อะไรครับ ปลาดิบหรือเปล่า อ๋อปลาดิบปลาดิบปลาแซลมอนเหรอทำไม ตลกจังเลย ปลาแซลมอน คิดตังค์แล้วครับ อ้าวปิดไว้ ไหนมีอะไรบ้างเนี่ยในร้านซูชิเนี่ยขอดูหน่อยสิ โอ้โหเยอะเยอะเยอะมาก ครับนาทีนี้ก็แกะซูชิอยู่ครับ ป่วนมากครับคุณไอเอล โอ้ ทำซูชิเหมือนของจริงมากเลยครับเนี่ย ตรงนี้นะครับก็ ตรงนี้เป็น รางรถนะครับมีทั้งรถไฟแล้วก็รถยนต์นะครับ นี่ไอเอลชอบมากเลยมีรถคันเล็กๆเต็มเลยรถไม้นะครับ รถไม้รางรถไม้ฮะ บึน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  บึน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 รถไฟก็มีนะครับนี่ มีลอดถ้ำด้วยเนี่ย เราเอารถไฟมาลอดถ้ำก็ได้นะครับเห็นไหมมีถ้ำให้ลอดนะฮะ ไอเอลครับจะเอามาลอดถ้ำไหมฮะนี่โอ้ถ้ำ อยู่ตรงนี้ครับ โอ้ไอเอลจะเอารถไฟลอดถ้ำแล้วครับแล้วทำไมรถไฟมันพังอย่างนั้นน่ะ รถฟังไว้ รถไฟ โอ้โห ทำไมทำลายรถไฟพ่อซะละโอ้รถไฟออกมาจากถ้ำแล้วฮะออกมาแบบทั้งพวงเลยฮะ ไหวไหมเนี่ยครับโอ้ มีเครื่องบินด้วยนะครับ มีทั้งเครื่องบินทั้งรถไฟนะครับโอ้มีทุกอย่างฮะ แต่ทำจากไม้นะครับ ทำมาจากไม้ทุกอย่างเลย มีวัวด้วยวัวหรือเปล่าน่ะใช่ไหม วัวแน่เลย วัวครับ มีป้ายด้วยนะครับ ไหนนี่อะไรนะต้นไม้เหรอฮะ ต้นไม้เล็กจังเลย อ้าวนี่มาบ้านตุ๊กตาครับบ้านตุ๊กตา หมู่บ้านหลายชั้นเหลือเกิน ไหนขอดูหน่อย ได้อะไรมาเนี่ยอ๋อขอบคุณครับไม่ได้คนมาเดี๋ยวไปวางไว้ที่เดิมดีกว่า ตรงนี้เขามีห้องนอนเขาด้วยนะเนี่ยห้องนอนนี่ห้องนอน ห้องนอนโอ้โหมีหลายห้องเลยฮะ ครับตอนนี้น้องไอเอลนะครับกำลังอยู่ที่โซนตัวต่อนะครับมีตัวต่อนานาชนิดเลยครับ โอ้มีให้เลือกเรานะครับว่าเราอยากจะต่อตัวไหนก็ได้ครับ มีหลายแบบให้เลือกครับ ทั้งเหลี่ยมๆกลมๆก็มีครับอันนี้อะไรทำอะไรครับเนี่ย มีสอนวิธีด้วยนะครับ Hexacut Hexacut เรียกว่า Hexacut ครับตัวต่อรูปทรงเดียวกันที่มี6ขนาด จะเล่นเป็นไหมเนี่ยยังเด็กอยู่เลยเดี๋ยวลองจับดูครับบริหารมือฮะ Hexacut ครับตรงนี้ ตัวต่อนะฮะ เอลเล่นมาชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย แป๊บเดียวไวมากครับผ่านไป เนี่ยตรงนี้เราก็มาเสียบได้นะครับ หยิบมาแล้วก็มาเสียบต่อๆนะครับ ตามจินตนาการนะครับนี่เป็นมีพี่เขาทำไว้เป็นดอกไม้ไว้ให้นะครับ ส่วนคนนี้มาหมุนทำไมเนี่ยเขาให้เสียบมาหมุนทำไม ดึงออกมาเฉยเลยครับคนนี้ คุณครับเขาให้เสียบนะครับ ดึงออกมาเฉยแล้วฮะเดี๋ยวจัดการหน่อยสิ มาแล้วครับ เข้าไปแล้ว คนนี้จะเข้าไปสไลเดอร์นะครับ กล้าจริงหรือเปล่า ไปเลย นะครับ เรากำลังมาฝ่าดงลูกบอลกับน้องไอเอลนะครับโอ้ เดินลำบากมากครับน้องเอลบอกว่าพ่อทำอะไรเนี่ย เอาหนูมาตกบ่อบอลทำไมเนี่ย ลุกไม่ขึ้นเลย อ้าวยอมยังครับมาออกมาไหมออกมาดีกว่าเร็ว ออกมาไหมครับ ไอเอลยังสู้ครับยังอยากจะไปผจญภัยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวพ่อจะจับออกแล้วเนาะ ออกไหมครับ ไปเล่นที่อื่นกันดีกว่าปะ เราเล่นอย่างอื่นกันต่อนะครับ ไอเอลก็บริหารขาครับ ในบ่อบอลนี้จะอาจจะสกปรกนะครับเดี๋ยวเราก็ เล่นเสร็จต้องไปล้างมือเนาะ ไปล้างมือกันดีกว่า ดูครับเขาจะรอดไหมครับ ยังปีนอยู่นะเนี่ย พ่ออุตส่าห์บอกว่า เลิกเล่นได้แล้วก็ยังไม่ยอมหยุดเลยครับ ยังมุ่งมั่นต่อไปครับเอาลุยเข้าไปลูก สู้สู้ไอเอลสู้สู้ เฮ้ยตรงนี้เด็กโตจะปีนอย่างนี้จริงเหรอหล่นแน่ๆ โอ้โหมาได้ไงเนี่ย ดูนาทีชีวิตของไอเอลครับไอเอลจะรอดไหมครับ ไหวไหมครับ เรามาลุ้นไปกับไอเอลกันครับโอ้โหเด็กขวบครึ่งแต่ปีนอย่างนี้เลยนะฮะ พ่อไม่ช่วยนะครับเนี่ย จะหล่นไหมครับ ดูครับดูครับ พ่อก็ช่างเนาะ พ่อก็ช่างทิ้งเนาะ ครับดูมีโอกาสพลาดสูงนะครับเนี่ย เอ้าสู้ครับ ขาเกร็งกันหมดแล้วครับ โอ้โอ้โอ้ ได้ไหมครับลุ้นครับลุ้น อีกแค่นิดเดียวครับ อีกแค่นิดเดียวครับ มาแล้วครับ สุดยอดโอ้โหตบมือให้หน่อยครับ ตบมือให้เอลนะครับ ตบมือหน่อยโอ้โหเก่งมากโอ้โหสุดยอดสุดยอด น้องเราเห็นแวบๆนะครับไอเอลกำลังจะลงสไลเดอร์ครับมาแล้ว ลูกพ่อเป็นไงบ้าง วัน วันนะครับ เอาวัน ไม่เอาแล้วเหรอ ลงไหมครับลูก เอ้บอกไม่เอารอบเดียว เมื่อกี้มันลงแรง หนีดีกว่า เอลครับเอาไหม เอลเอาไหมครับไม่เอาแล้วเหรอ ยอมแพ้เหรอลูก ยอมแพ้ยังครับ ยอมแพ้ยัง ลงมาแล้วฮะ ตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้วครับเริ่มออก มานั่ง เบาๆครับ เอาหนีอีกหนี หนีเพื่อนหนีเพื่อน นั่งไงดีนั่งไงดี นี่เข็นช้างมาแล้วจะมานั่งช้างโยกอ้าว ไม่นั่งแล้วเหรอครับไปกันแล้ว เนี่ยครับตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ตรงไหนเนี่ย ตัวต่อครับผมตัวต่อ เป็นคล้ายๆโฟมนะครับเนี่ย เอามาเสียบรูกันนะครับ ไอเอลจะเล่นเป็นไหมเนี่ยเดี๋ยวลองดูก่อนครับ อ้าวไม่สนใจแล้วหนีนะฮะ ไม่เอาแล้วฮะหนีแล้วไปเล่นอย่างอื่นต่อดีกว่า นักวิ่งมาแล้วไปแล้วครับนักวิ่งครับ ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ย เอ้าเตรียมตัวไป ขอบคุณครับ อ้าว ปูนมาเลยมาเลยขับรถมาแล้วครับมาแล้วมาเลย ทำไมถอยหลังแล้ว บึ้นบึ้น บึ้นบึ้น ตอนนี้ก็ได้ อ้าว โผล่มาตรงนี้นะ